ลูกพี่เราโบกรถเองอะ โอ้สายไฟ ลงลง เออถอยลงมานี่ได้อยู่ น็อตตัวน่ะสิทั้งโน้นพอดี
บุรีรัมย์มาโบกหินอยู่นี่แม่นบ่ ปัจจุบันบ่ได้เกตเด้นี่
แม่นบ่
เป็นมาได้ดิเป็นมาได้ดิ
เสียเบิด
เป็นลงมาเด้อให้คนบุรีรัมย์
เอาลมเบิด สงสัยหอดมือไม่เราว่ารถเจ็ด
คุณค่าตีน
คุณค่าตีน
คุณมาไปผมบ่
อ๋อ จานปอ หินคลุกหินคลุก ด่วนหินคลุก ด่วนหินคลุก เอานะ บ้าเรา ใครถามหา ผมไปหาแกดูอยู่เลยครับ ผมไปหาแกดูดูแต่ว่าไปบางทีแกนอนก็เลยไม่อยากกวนแก <laughs> เห็นทำงานมา บางทีแกกับบ่สบายนะมันก็เลยบ่ค่อยอยากกวนนะครับมันก็ไปเล่นน้ำแกอยู่โดนไปเทื่อนึงคือว่าล่ะพี่น้อง ทั้งยากเวียก ไปเวียกมันนำ พอพอ
มันเป็นแค่หินบุรีรัมย์กับหนองบัวนี่ อันนี้พ่อเนาะ
เออเงี่ยงกันไปละ บ่ได้สั่งเทหินโดนแล้วเดี๋ยว <laughs> ลูกพี่ไงเฮา เทบ่ถึกใจถึกให้เด้กันอยู่บ้านน่ะ เออไป
รวมเลย
ไปเลย ไป หมดหมดไปเลย <laughs> คันแม่นอยู่บ้านนี่พี่เราให้ซาไส้เลยเทหินเนี่ยนี่
ไปเฮ็ดทางอยู่บ้านกูนี่ตายเด้นี่
<laughs> เหลือ เอาน็อต
แล้วเดี๋ยวนี้เงียบไปเข้าไปใส่ซิ่ง
เออกลับไปใส่ซิ่งเอาซิ่งนกขุม <laughs> เอาแท้เอาแท้เอาแท้
ผมไม่ได้เล่นว่าอะไร
บ่ได้เด้ แรงเอาแท้เด้เฮา จานน็อตครับสุดท้ายท้ายสุด ไป ยายตานี่มันนอนน้องบัวมึงเด้อ โอ้ อู้ <laughs> โอ้ดับ
ดับแล้ว
<laughs>
ไปแล้วพี่แม่เอาลงมาพี่แม่ แล้วดันลงไป
พอพอ โอ้สวยงาม
โอ้ขึ้นไปเลย ไปเลย
<laughs> เออ
นายพวกน้องบัวนี่เที่ยวนี่
เรียบดีว่ารถไหนนี่พวก
โอ้ยแม่เลยต่อไปเทอยู่น้ำบ้านนี่เนาะมันทางนี่น้อยเนาะหามาเฮียที่ไม่เด็ดขาด
ฮิ
มันที่กินเขาเกียนอะไร
โอ้ย ขนาดพอเฮ็ดบักดึงข้างหลังบ่ถอยหลัง
ข้างหลังเอามาให้ก็
กูก็สิเฮ็ดใหม่อยู่จะได้กี่ลายปากกเดียวอยู่บ่ ผ่านไป น้ำไอ้เอาผ่านใส่รถบักตาไปเดี๋ยวเทมาให้
เออยังงันอยู่ว่าจะว่าจะถึงหลังเนี่ย
โอ้เอามันเอียงอยู่ตั้งขางบ่ก็ถอยหลังไปปั๊บดึงออกมาก่อนเขาก็ผ่านหน้าตามไปดึงมาผ่านหน้า